สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ในแมปอุนจินั่นเอง อ๋อลืมบอกไปเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยมีคำเตือนด้วยคำเตือนก็คือ ห้ามดูคลิปนี้ตอนกินข้าวนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในแมปอุนจินี้นะคะ มันจะเป็นยังไง ซึ่งจากที่ดูแล้วเนี่ย ในแมปมันมีอุนจิเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยแถมยังมีด่านอะไร เป็นของเล่นอุนจิให้เราเล่นอีกด้วย ดูสิเพื่อนเข้ามาตั้งเยอะแน่ ไหนดูซิตรงนี้คืออะไร อืม มันก็ดูธรรมดาเนาะ อุ้ยมีอึก้อนใหญ่ด้วย งั้นเดี๋ยวเราลองกดปุ่มดูดีกว่าแต่อุ้ย อะไรอะเหมือนกับว่าเราโดนตัวอะไรระเบิด แล้วถ้าเกิดว่าเป็นป้ายสีม่วงล่ะ แต่ อืม ไม่เป็นอะไรแฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าชิชูนี่คืออะไร เอิม โอ้โห รู้แล้วล่ะ ว่ามันคือน้องอุนจิแสนน่ารักนั่นเอง เฮ้ย เราเตะมันได้ด้วย อืม แล้วจะมีของเล่นอะไรให้เราเล่นในแมปนี้นะ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นที่ วี ไอ พี เหรอ อ๋อ เข้าได้นะคะเนี่ย เพื่อนเราขอนั่งอุนจิบ้างสิ เฮ้ย นั่งไม่ได้ เอ่อ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเรามาอึในชักโครกกันดีกว่า เออ มันคือชักโครกจริงๆเหรอเนี่ย อืม ถ้าเกิดว่าเราลองอึในนี้ หายไปไหนแล้วว่าอึเราโอ้โห น้องอุนจิเต็มไปหมดเลย อืม จะดีเหรอเนี่ยที่เข้าแบบนี้มา งั้นเดี๋ยวเราลองอุนจิตรงนี้ดูบ้าง ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะ แถมยังมีชักโครก เอ้ยไม่ใช่ มีรูที่กดน้ำด้วย แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ ถังไม้ กล่อง แล้วก็แก้วแล้วนี้คืออะไรอ่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นแฮะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปที่ที่มันแบบว่าดูเจ๋งๆกันดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ค่อยๆขึ้นบันไดไปแล้วนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นรูชักโครกเลยนะ แต่น่าจะเป็นที่ม้วนพายุอุนจิมั้ง งั้นเดี๋ยวเราลองมาสไลเดอร์ตรงนี้เลยดีกว่าอุ้ยกระตุกนิดหน่อย งั้นเดี๋ยวเราลองอุนจิออกมา เฮ้ยทุกคน อุนจิมันหมุนไปหมุนมาด้วยอะดูสิ โอ้โห มันหมุนไปแบบว่าไม่ตรงรูสักที อือหืออุนจิแล้ว ถ้าเราลงไปเราจะเจออุนจิไหม เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง รอไปสักพักมันก็ไม่เห็นจะตกลงมาเลย งั้นเราไปที่อื่นกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ อืม ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อืม แล้วก็ตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าจะมีอันนี้น่ามันเรียกว่าอะไรแล้วนะจำไม่ได้ แล้วทำไมก้อนอุนจิอันนี้มันเป็นสีชมพูล่ะ อืมฮึ อู้สวัสดีเพื่อน เพื่อนหยิบชิชชู่มาด้วย งั้นเดี๋ยวเราลองปล่อยมันลงไป จึ๊บ ให้มันชนลูกอันนี้อ่ะเราไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ เพื่อนอย่าเพิ่งพังทลายมันสิเรายังไม่ได้เล่นเลยเพื่อน แล้วตรงนี้ก็คือ อืมงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นตรงอื่นที่มันแบบว่าดูน่าสนุกกว่านี้ดีกว่า ตรงนี้มีทางเข้าด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองกระโดดขึ้นไป เอ้า กระโดดไม่ได้อ่ะ อืม ลองอีกสักสองสามครั้งแล้วกัน ซึ่งก็กระโดดมาสักพักแล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้น งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่อื่นกันก่อนดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้โห ก้อนอึนี่มันไม่เดินสะดุกมากเหรอเนี่ย โอเค แล้วทำไมท้องฟ้ามันดำๆฟ้าๆแบบนี้ เอิมงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า แถมภาพมันยังกระตุกด้วยแฮะ แล้วดูดิ อึค่อยๆหายไป โอเค หายกระตุกแล้ว อือหือ ยังกระตุกอีก แบบว่าน้องอุนจิค่อยๆหายไปเลยอะทุกอย่างค่อยๆหายไป แถมฟ้าก็ดำมืด คิดว่าจะออกแมปดีไหมนะ งั้นรออีกสักแป๊บหนึ่งละกัน เดี๋ยวพี่จะออกแมปนะ มันจะได้แบบว่าไม่กระตุก โอเค เดี๋ยวเรามาสไลเดอร์อึ๊บ อืมมันก็ไม่ค่อยไปสักเท่าไหร่นะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า แล้วทุกคนเห็นก้อนอึนั้นไหม มันแบบว่าก้อนใหญ่มากเลยอะ แล้วตรงนี้คืออะไรอะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราลองขึ้นไปกันดีกว่า สไลเดอร์ อึที่เราอึออกมานี่มันดีจริงๆ มีของเล่นให้เล่นเอา อุตส่าห์บอกนะเนี่ยว่ามีของเล่นสไลเดอร์ให้เล่น เอ้า เอ้า อะไรอะ คงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราไปดูอึกันดีกว่าว่าอึน้อยของเราเนี่ยมาเล่นสนุกหรือเปล่า อื้อหืออึน้อยของเรานี่ช่างสนุกจริงๆเลย ไม่ว่าจะลื่นไปทางไหนก็สนุกหมดเลยแล้วนะเนี่ย เฮ้อแย่จังเลยนะที่เราเนี่ยไม่มีสไลเดอร์ โอเคค่ะ เมื่อกี้เกมมันบั๊กนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ตอนนี้มันก็ยังบั๊กอยู่เลยด้วย อันนี้เปิดประตูไม่ได้ อุ้ยอุ้ยกระตุกหนักมาก โห เราควรจะออกแมปดีไหมนะ เดี๋ยวลองเปิดชักโครกนี้ดูก่อนละกัน สะอาดดีนะเนี่ยเจ้าชักโครกน้อย อึ๊บ อ่าทำให้แบบว่ามันเป็นชักโครกที่ดีหน่อย เพราะว่าชักโครกที่ดีเนี่ยเขาต้องมีอุนจิ โอ้ยกระตุก กระตุก กระตุก โอ้ยกระตุก กระตุก เราควรแบบว่าจะออกแมปดีไหมอะทุกคน เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่ายังรู้สึกว่าไม่อยากออกอะแล้วบ้านนี้มีอะไร คือแบบว่าทุกบ้านเนี่ยสร้างมาเพื่อห้องน้ำอย่างเดียว แล้วคือน้องอุนจิกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย ออกแมป ตอนนี้นะคะเราได้ทำการออกแมปมาแล้วเพราะว่ามันกระตุกหนักมากเลย โอเค แล้วเจ้าอุนจิของเราเนี่ยมันก็ไหลไปตามทรายด้วย เพื่อน เดี๋ยวเราเรามาอึในรูนี้กันเลยดีกว่า หืม เพื่อนอยากได้เหรอ งั้นก็เพื่อนอึไปเลย เอิม เพื่อนกำลังงงอยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า เปิดไม่ได้อ่ะ เอ้า เข้าได้ ประตูทะลุทุกคน ประตูทะลุ โอเค แล้วตรงนี้คืออะไรกันน่ะ มันคืออะไรอะทุกคนมันเหมือนแป้นอึเลยเนาะ แล้วเพื่อนทำอะไรอยู่น่ะ เพื่อนกำลังสร้างวงกรอึเหรอ อืมแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดีกว่าเนาะ วิทุกคนรางวัล อันอาจจะมีคนที่ได้รางวัลจากการอึมั้ง ไม่รู้สิงั้นเดี๋ยวเราออกไปกันดีกว่า ว่ามันมีอะไรที่แบบว่ามันน่าเล่นบ้าง เหมือนกับว่าสิ่งที่น่าเล่นมันรู้สึกว่าจะมีน้อยแล้วนะตรงนี้เราก็เล่นไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเรามาเล่นตรงนี้ล่ะเฮ้ยทุกคนแล้วตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย ไหนเราลองอุนจิออกมาหน่อยสิ จึ๊บ เอิมคิดว่าน่าจะเล่นผิดวิธีนะไปกดปุ่มกันดีกว่า เย้กดปุ่มได้แล้วทีนี้เราก็มาเล่นกันดีกว่า จึ๊บโอเคอุนจิได้ทำการไหลออกมาแล้วก็หมุนเวียนด้วย เอาอีก อึ๊บ เออ แบบว่าเราเป็นคนที่ท้องดีมากเลยเนาะกินอะไรก็แบบว่าเอืออกมาทั้งที่เรายังไม่ได้กินอะไรเลยเพิ่งกินไก่ทอดมาเอง โอเคเอ้าหายไปเฉยเลยอะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆปล่อยมันออกมาโอเคสวัสดีเพื่อน เดี๋ยวเรามากดปุ่มตรงนี้กันเลยดีกว่าแตนแตนทุกคนดูสิน้องอุนจิแล้วค่อยๆไหลไปตามแบบว่าซอกมุมไม้เลยค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราลองตามน้องอุนจิเราไปโอ้โหกระจัดกระจายไม่มีคนเก็บเลยเหรอเนี่ย อืมแย่จังเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องเล่นอันอื่นกันดีกว่า ไหนดูซิว่ามีอันไหนบ้างอันนี้นะคะคือประตูที่เราเข้าไม่ได้อุ้ยกดแล้วมันได้เลยอะทุกคน อันนี้คืออะไรเปิดดูแล้วก็สะอาดดีเนาะ โอเค โอ๊ยโอ๊ยกระตุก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 โอเค ตรงนี้นะคะมันจะคล้ายๆกับเครื่องเล่นอันเมื่อกี้ที่เราเพิ่งเล่นมานะคะ ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกไปถึงไหนคือเข้าออกใหม่แล้วเนาะแต่มันก็ยังกระตุกอยู่อะจริงๆอะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราปล่อยน้องอุนจิมารอสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ออกมาแล้ว <laughs> เพื่อนช่วยเราหน่อยสิ กดปุ่ม เฮ้ยเหมือนกับว่าอันนี้มันจะสูงมากเลยนะทุกคนงั้นเดี๋ยวแต่ว่ามันจะไหลช้ากว่าอันเล็ก งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยตามน้องอุนจิไปดีกว่าว่าน้องเนี่ยจะไปถึงไหน โอเคแต่ว่ารูตรงนี้เราเข้าไม่ได้อะแล้วเราจะไปรอน้องอุนจิเราตรงไหนดีงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ละดีกว่านะคะ โอเคเรารอน้องตรงนี้อ้าตกมาแล้วหนึ่งก้อนตกมาอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ตกลงมาอีกก้อนหนึ่งครบสามก้อนเลยนะเนี่ยลงมาเร็วเพื่อนลงมาเร็วอ่า ดูสิทุกคนจริงๆก็มีประมาณสี่ก้อนเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นอันใหม่กันดีกว่าแล้ว แล้วนอกจากที่มันจะไปตรงนั้นเนี่ยมันยังแบบว่าไหลมาตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนโอ้โห อุนจิแล้วนี่สุดยอดจริงๆโอเค เราไปหาอะไรเล่นอีกดีตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เล่นเลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราปีนบันไดไปเล่นดีกว่า จึ๊บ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  โอเคค่ะถึงแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ค่อยๆปล่อยมันออกมาจึ๊บปล่อยมาตั้งสองก้อนเลยมาดูกันดีกว่าว่ามันจะไหลกันยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยมาอีกสักก้อนสองก้อนสักสามสองก้อน <laughs> สักสองสามก้อนเอ้ยทั้งสามสองก้อนเออทั้งสองสามก้อนนั่นแหละแล้วเพื่อนสวัสดี งั้นเดี๋ยวเราลองแบบว่าปล่อยมันออกมานี่เหมือนอันนี้เราจะเล่นแล้วนะ อืมเราไปเล่นอะไรที่มันไม่ซ้ำกันดีกว่าอืมขึ้นบันไดไปเลยขึ้นบันไดไปเลยอืม ก็ค่อยๆกระดุบกระดุบขึ้นไปจนกว่าจะถึงโหแสงพระอาทิตย์นี่มันแสบตาจริงๆอ๋อถึงแล้ว เฮ้ยมีอึอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราเตะให้มันลงไป เตะให้มันลงไปโห ดูน่าสนุกมากเลยเนาะ ใช่แล้วค่ะมันน่าสนุกมากๆเลย งั้นเดี๋ยวลองปล่อยมันลงมาดีกว่า ใช่แล้วล่ะปล่อยมันลงมาให้หมดเลยฮ่าจะเปลี่ยนเสียงทำไมกันเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราเนี่ย ปล่อยมันออกมาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนค่อยๆกระโดดขึ้นมา งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลงไปกันเลยดีกว่า ลงไปดูอุ๊ยขอโทษนะเพื่อน เฮ้ยเธอเดินชนฉันนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกจุดหมายของฉันและเป้าหมายของฉันคืออึ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราลงไปกันเลยดีกว่าแล้วสีเขียวนั่นนั่นมันคืออะไรอ่ะลองเก็บดูดีกว่าไหม เออมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย งั้นเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรกันดีนะ อืมเฮ้ย มันแบบว่าปล่อยออกมาตรงนี้เฮ้ยทุกคนทำไมแบบว่าอึมันก้อนใหญ่ขนาดนี้ทุกคน ทำไมอึมันก้อนใหญ่ขนาดนี้ ใครนะปล่อยมันออกมาเนี่ย เฮ้ย สวัสดีเพื่อนเฮ้ย ใครปล่อยมันออกมาเออก้อนใหญ่แบบเนี้ยอยากรู้ว่าใครปล่อยมันออกมา ไหนมาดูซิมาดูซิตรงนี้เป็นแบบระเบิดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเล่นเครื่องเล่นอันนี้ดีกว่าเหมือนเครื่องเล่นเด็กๆเนาะ เอิมแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่าเพื่อนขึ้นไปเร็วเฮ้ยทุกคนมันแบบว่าฝูงไปฝูงมาแบบนี้เลยอะ โอ้โห อย่างเจ๋งงั้นคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อืออืออือก้อนใหญ่ฉันทำมันได้แล้ว